เจ๊เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รถเยอะมากเลยเนาะ
พี่ พี่ปั๊บมาคนเดียวเหรอ ใช่ไหม
ฉายเดี่ยวฉายเดี่ยว
ว้าย
ผมถ่าย ไปได้เยอะแล้วเนี่ย
เหรอ โอเค โอ้โห
เจ้าของโคบาลฟาร์มนะครับ
หนูคิดว่า
แวะมาสวัสดีปีใหม่
อ๋อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอหน้าแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ โอมถ่ายวิดีโอครบหมดแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหรอเออเดี๋ยวดิเดี๋ยวทานอะไรกันก่อน
ทานข้าวยังครับกลางวัน
ยังแต่มีอะไรมาด้วยเดี๋ยวทานกันก่อนนะ มานานยังคะ
ได้ชั่วโมงกว่าๆครับ
แล้วพี่ป๊อปบินโดรนป่ะ
ไม่ได้บินครับ ตอนนี้น้องเขาก็เริ่มเข้าประจำตำแหน่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเป็นการ เดินเรียงกันออกมาครับ หลังจากที่รีดเสร็จแล้ว เดินตามทางมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไป ไป โอ้แซงครับแซง แซงครับ แซงซ้าย ไปไป โอ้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  ไปไปไป เนี่ยเข้าประจำตำแหน่งครับ